สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน จอยก็นึกว่าเสียงว่าอะไรมันตกเพื่อนๆ ดังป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 ังใส่กระจกที่ไหนได้ลูกเห็บจ้ะทุกคน ดู ฝนตก เออเนาะ แถมลมพายุด้วยทีนี้ โอ้ ลมแรงเพื่อนๆ สวัสดียามเช้าๆจ้ะ เมื่อวานนี้ก็ถ่ายให้ดูเนาะ ลูกเห็บลงจ้ะทุกคน ช่วงนี้ก็ช่วงเช้าๆ ยังไม่1 โมงเช้าจ้ะ เขียนการ์ดไว้ให้พี่แอนดี้วันเกิด อันนี้การ์ดจอยไว้ให้พี่แอนดี้จากวันเกิดพี่แอนดี้เนาะ อายุ 54 ปี อันนี้ของแม่ย่าจ้ะ แม่ย่าเอาให้ลูกเขา อันนี้ของจอย จอยก็สายๆจะไปสวนสักหน่อยจ้ะ ไปสวน มะกรูดจอยก็ใบร่วงมันเหมือนจะตายจ้ะ เพราะว่าก้านมันแห้งมันมีเชื้อราเพื่อนๆนะ ต้นที่ว่าตอนกิ่งขายเนี่ย ส่วนใหญ่อะมันจะตายง่ายจ้ะทุกคน แต่ถ้าเพาะด้วยเมล็ดเองอะมันจะทนทานจ้ะนะแต่อันเนี้ย รู้สึกแบบ เนาะมันไม่ค่อยทนอะเพื่อนๆ แต่จอยจะให้ดูก้ามะเขือเพาะไว้ในบ้านเพื่อนๆเอ้ยเพาะมาหลายเดือนโตช้ามากเลย จอยเพาะตั้งแต่วันที่ 11 เดือน 1อะเพื่อนๆนะ อันนี้มันเดือน 3เราได้แค่เนี้ยนะ บางปีก็โตเร็วบางปีก็โตช้าจ้ะ อันนี้มะเขือลายคางกบ กับมะเขือตอแหลพันธุ์สีม่วงจ้ะทุกคน ไม่รู้ว่าผลผลิตอะจะได้กินมากกินน้อยเพื่อนๆก็แล้วแต่แล้วเนาะ ปลูกไปจ้ะ นี่ จอยก็ยังไม่ได้แยกนะเพื่อนๆนะยังไม่แยกอากาศมันยังแบบ ยังหนาวอยู่จ้ะ สายๆมาสามีก็จะทำอาหาร ให้ทาน จะอบเนื้อจ้ะนี่ นะจอยกลับมาจากสวนก็ได้กินพอดีอบเนื้อ อบเนื้อแล้วก็มีมันฝรั่ง แล้วก็ไอ้นี่ ก็กระหล่ำจ้ะพันธุ์สีม่วงนะก็จะเอาใส่ไป อย่างเงี้ยแหละจ้ะ สามีเป็นคนชอบทำอาหารทุกคนพี่แอนดี้อ่ะ ส่วนจอยจอยจะเข้าสวนสักหน่อยเพราะว่าฝนไม่ตกวันนี้ สวัสดีจ้าสวัสดีรอบสองทุกคน จอยก็มาสวนตั้งแต่7:30จ้ะนะ ตอนนี้จนจะบ่ายโมงแล้วจ้ะนะ มาสวนมาเคลียร์ดิน มาดายหญ้านิดๆหน่อยๆทำความสะอาดนิดๆหน่อยๆจ้ะนะ ก่อนที่ว่างานมันจะหนักช่วงที่แบบว่าหน้าร้อนเข้ามานี่อะไรมันก็จะยุ่งแล้วเพื่อนๆเนาะ จอยก็เลยมาแต่เช้า เห็นไหมกุ้ยช่ายจอย กำลังงามจ้ะเป็นผักที่ทนหนาวดีมากจ้ะทุกคนกุ้ยช่ายขึ้นช่ายกระเทียมอย่างเงี้ยจ้ะจะเป็นผักที่ทนหนาว น้ำฝนตกบ่อย น้ำก็เลยขังอย่างเงี้ยจ้ะเนี่ย จอยนะเห็นไหมเอาหญ้าไปกองกองไว้ตรงนู้น รอให้เขาแห้ง แล้วค่อยขนไปทิ้งข้างบนนู้น ตอนนี้ขนไปไม่ได้ เพราะว่ามันเปียกอยู่ เดี๋ยวมันก็ยิ่งไปอัดอัดอัดกัน มันก็จะงามกว่าเดิมเพื่อนๆ นี่แถวนี้จอยก็ได้ทำนิดๆหน่อยๆเนี่ย นี่แถวนี้ก็ได้ทำนิดๆหน่อยๆ เลยไม่ได้ตั้งกล้องทำ ก็ตั้งกล้องถ่ายโทษทีเพื่อนๆ ให้ทุกคนได้ดู รีบทำไง เคลียร์ข้างหลังนี้นะ ขนขยะไปทิ้ง เดี๋ยวอันนี้แห้งๆสักหน่อยก็จะมาขนไปทิ้งจ้ะ ตอนนี้ก็ถากถากถางถางเอาไว้อย่างนี้ก่อน สวนนี้ไม่ใช่สวนของจอยเองนะเพื่อนๆนะ จอยเช่าเขาจ้ะ ปีละ 10 ปอนด์จ้ะนะ ไม่ใช่ของรัฐบาลนะ สวนจอยที่จอยเช่านี่ไม่ใช่ของรัฐบาลจ้ะ ของเจ้าของโรงงาน คือเจ้าของโรงงานทำเบียร์เพื่อนๆนะ จอยเช่าเขา มันเลยถูกจ้ะ ทุกแปลง 10 ปอนด์จ้ะนะ 10 ปอนด์ต่อปี ไม่ใช่ต่อเดือนนะ 10 ปอนด์ต่อปี เดี๋ยวเป็นเงินไทยเท่าไหร่จอยก็จะเขียนเอาไว้ข้างในคลิปเนาะเพื่อนๆเนาะ เขาก็จะมีน้ำให้ฟรี น้ำให้ใช้ฟรี แล้วก็จะมีขี้ม้า ขี้วัว เอามาลงไว้ให้ทุกปีจ้ะ เดี๋ยววันหลังจอยจะมาจัดเรียงด้านหลังนั้นให้เข้าที่เข้าทาง เดี๋ยวจะถากๆถางๆให้มันเตียนดีๆ แล้วก็จะไม้พวกกระทงกระถางก็จะซ้อนๆกันดีๆจ้ะ ตอนนี้แค่แบบว่าเอาไปพาดๆให้มันแห้งก่อน เพราะว่าจอยจะต้องเคลียร์พื้นที่ฝั่งตรงนี้เนาะ ส่วนดินเก่าจอยก็มาเทๆอย่างเงี้ยจ้ะ เดี๋ยวค่อยร่อน มีเวลาค่อยร่อนจ้ะ อยู่ในบ้านผักกรีนเฮาส์นั่นก็มีจ้ะดินนะ จะเอาดินเก่ากับดินใหม่ผสมกันจ้ะ ร่อนผสมกันปลูกพวกมะเขือพวกพริกอะไรก็ว่ากันไปจ้ะ <coughs> ส่วนตรงนี้ก็ทำได้นิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยจ้ะทุกคนนะ ทำไป มีเวลามาก็ทำ ดีกว่าเราไม่ทำเลยจ้ะ ดีกว่าเราจะไม่ทำเลย แต่จอยเบื่อแต่หญ้านี่แหละจ้ะ หญ้ามันเยอะเพื่อนๆ ถากถางยังไงก็คือเก่า จนสวนจอยเป็นขี้โคลนหมดแล้ว ขนาดคลุมพลาสติกนะ ช่างมันเถอะ สวนก็คือสวน จะมาจัดเรียงเหมือนสวนหลังบ้านเรามันก็เป็นไปไม่ได้เนาะ สวนอย่างเงี้ยก็เป็นอย่างนี้แหละจ้ะ เขาให้เช่าถูก แต่เขาก็มีกฎมากมายนะเพื่อนๆนะ กฎเยอะแยะ ห้ามปลูกต้นแอปเปิ้ลลงดินเขาอะ ต้นผลไม้ใหญ่ๆอะเพื่อนๆนะ ปลูกใส่กระถางได้แต่ห้ามเอาลงดินจ้ะ เพราะว่ายามที่เราเลิกเช่าสวน ทีเนี้ย เจ้าของสวนเขาก็ต้องจ้างคนให้พนักงานเข้ามาตัดโค่นต้นพวกแอปเปิลพวกแพรพวกต้นผลไม้ใหญ่ๆทิ้งอีกอะเพื่อนๆนะ มันจะเป็น เขาเลยมีกฎห้ามเลยห้ามเอาพวกผลไม้ แบบพวกแอปเปิลแพร เชอร์รี่ อะไรที่ต้นไม้ใหญ่ๆอ่ะจ้ะลงปลูกลงบนดินในดินอ่ะเพื่อนๆนะลงกับพื้นอ่ะนะจ๊ะกดเยอะแยะ ไม่เป็นไรเราก็ไม่ต้องไปปลูกใส่ลงดินปลูกใส่กระถางเอาจ้ะเหมือนต้นเชอร์รี่จอยเห็นไหมนะจอยก็ปลูกลงไอ้นี่จ้ะลงใส่กระถางเอาจ้ะนั่นแหละทุกคนเดี๋ยวจอยก็จะเตรียมตัวกลับบ้านกลับช่อง ถึงเวลาวันหลังค่อยกลับมาทำใหม่ พี่แอนดี้ก็จะทำอาหาร roast dinner วันนี้ให้จอยทาน นี่จ้ะทุกคนเชอร์รี่ เดี๋ยวเขาก็ออกดอกก่อนออกใบจ้ะนะเชอร์รี่ นี่กำลังแตกอยู่นี่จ้ะนี่กำลังแตก อันนี้ไม่รู้ตายหรือเปล่า อาจจะตาย เออมันไปหักทิ้งเฉยเลยช่างมันเถอะ <laughs> ไปหักเฉยเลย อันนี้ก็เหมือนกันนะก็จำศีลอยู่ไปหักเฉยจอยก็ นี่เล็บจอยก็ดำหน่อยนะเพื่อนๆนะไปถึงบ้านถึงจะไปขัด นี่ ดูสวนชาวบ้านเขาดิไม่มาทำสวนประมาณสัก2 ปีแล้วจ้ะนะไม่น่ากลัวจ้ะมานู่นคนเข้าเข้าเข้าออกเยอะ แต่ว่ามันเป็นแบบว่ามีกุญแจเข้าออกของใครของมันนะจ๊ะทุกคนนะ ไม่ใช่แบบว่า คนนอกจะปีนเข้ามาได้เพื่อนๆ นอกจากคนอยู่ในนี้แหละจ้ะเข้าออกได้ คนไหนไม่มีกุญแจจ้ะคนไหนเช่าที่นะ งานจะหนักตรงนั้นนะรอให้มันแห้ง แล้วมันค่อยขนง่ายทุกคนนะ ก็ทำได้เยอะละที่เขาเตรียมตัวจะอบเนื้อวัวจ้ะทุกคนนะ แล้วก็จะมี roast potato มันฝรั่งอบ แล้วก็มี What is it? You got more Andy?
Rib of beef, roast potatoes, red cabbage,
Red cabbage
sprouts,
sprout ด้วย
and Yorkshire pudding.
เดี๋ยวพี่แอนดี้เขาก็จะใส่เตาอบจ้ะแล้วสุกแล้วค่อยมาดูกันจ้ะทุกคนแอนดี้ทำสุกแล้วอันนี้เนื้อจ้ะโอ้ต้องเอานี่คลุมมาไว้เพื่อความ warm อุ่นความร้อนแครอทด้วยเออนี่ สวัสดีครับมาสเตอร์เชฟ
สวัสดีครับ chef.
นู่น
Red cabbage,
พูดพูด
red cabbage, sprouts.
อันนี้ red cabbage อันนี้นะนะเปิดอันนี้นะเปิดอีกเปิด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 
Don't open the door and we've got Yorkshire puddings and
You พูดไทยได้ไหมเนี่ย
Yorkshire puddings, roast potatoes with goose fat.
No, I ask you, you พูดไทยได้ไหม
ไม่พูด
ไม่พูด แต่จองห้องนะแอนดี้
ไม่พูด
ไม่พูด ฟังรู้เรื่องไหม ไม่รู้เรื่องอีก ฟังได้รู้เรื่องเถียงเก่งอยู่เพื่อนๆรออาหารที่พี่แอนดี้ทำเพื่อนๆจอยก็จะพาดูดอกไฮยาซิน สวยนะสีนี้ สีนี่ก็มันสีสวยทุกอันนะเพื่อนๆกลิ่นหอมหอมนะดอกไฮยาซินเนี่ยเริ่มบานแล้วจ้ะนี่มีสีชมพู แล้วก็สีม่วงแล้วก็จะมีสีแบบม่วงเข้มๆอ่ะจ้ะว่ามีหลายสีเพื่อนๆนะนี่แหละจ้ะนกก็มาเขี่ยเหลือเกิน เขี่ยจนแบบว่า ดินกระจัดกระจายจ้ะทุกคน ข้างบ้านเขาก็ตากผ้าเหมือนบ้านจอยอะจ้ะอากาศหนาวจ้ะแต่ว่าฝนไม่ตกเขาเลยตากผ้าผึ่งลมข้างนอกกัน เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวพี่แอนดี้ทำอาหารเสร็จจอยก็จะถ่ายอาหารให้ดูนะว่าฝีมือพี่แอนดี้ทำอาหารเป็นยังไง ดอกอันนี้ก็สวยสวยเพื่อนๆพี่แอนดี้เอามาจากบ้านเพื่อนจ้ะนะเพื่อนเขาจะทิ้งนะก็เลยยกมาทั้งนี่ทั้งหมาจิ้งจอกกับไอ้นี่เลยจ้ะนี่เป็นกระถางอย่างนี้เลยนี่แล้วก็ดอกไม้เนี่ยสวยมาก ดอกอะไรไม่รู้จ้ะจอยไม่เก่งเรื่องดอกไม้ต้นไม้ที่อังกฤษ ดินก็ยังไม่ได้ขนไปสวนเลยจ้ะมีเวลากัน จะได้ย้ายไปสวนกำลังดูผักจ้ะพี่แอนดี้ชอบทำอาหารนะทุกคนทำเป็นหลายเมนูจ้ะอาหารฝรั่ง พวกรสโรสนี่ทำเป็นหมดจ้ะนางจะชิมว่าอ่อนหรือยังนู่นร้อนไหมร้อนไหมร้อนโอ้โห
Needs another 5 minutes.
5 minutes เขาจะกะเวลาทำตามเวลาเป๊ะเป๊ะเป๊ะเพื่อนๆวันนี้บอกจอยว่าจะกินประมาณบ่าย 2 โมงก็จะประมาณบ่าย 2 โมงเพื่อนๆ ทุกคน roast dinner ฝีมือพี่แอนดี้เราก็จะราดด้วยเกรวี่จ้ะนี่อย่างงี้นี่จ้ะเสร็จแล้วเดี๋ยวจอยก็จะไปทานแล้วจ้ะยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะ bye.